สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับครูเฟยแล้วครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับคุณครูเฟยนะครับได้สอนนะครับการใช้ทักษะมือนะครับเกี่ยวกับการนะครับโยนลูกบอลนะครับการจี้ลูกบอลไปแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับคุณครูเฟยจะมาสอนนะครับการใช้นะครับทักษะเท้านะครับในการนะครับเรียนรู้เรื่องบอลนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่าคุณครูเฟยจะสอนทักษะอะไรบ้างเกี่ยวกับนะครับการใช้เท้านะครับ เอานะครับก่อนที่เราจะเรียนวิชาพละนะครับเรามาอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับโดยการยืดเหยียดร่างกายนะครับท่าแรกลูกเด็กๆเอามือประสานกันแบบนี้นะครับทำตามครูเฟยลูกเสร็จแล้วนะครับเอามือขึ้นไปข้างบน ครับให้ตึงเลยนะลูกนับ1 ถึง 10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับต่อไปนะครับเอามือจับหลัง ครับยกมือนี้ขึ้นมานะครับเอามือจับหลังแบบนี้นะลูกนะเสร็จแล้วเอามือเนี้ยมาจับแล้วกดลงมาดึงมางี้ นับถึง10นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนฝั่งนะครับเปลี่ยนข้าง เอามือขึ้นมานะครับเอาไว้ด้านหลัง เสร็จแล้วมือจับกดอย่างนี้ครับดึงมางี้ครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปลูกเอามือจับไหล่นะครับจับไหล่พร้อมคุณครูเฟยนะครับ หมุนไหล่นะครับ10 ครั้งนะลูกนะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปลูกเอามือจับเอว นะครับบิดเอวแบบนี้นะครับค้างไว้ ครับไปด้านขวาคุณเฟยนะครับค้างไว้แบบนี้นะครับนับ1 10นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างลูกเปลี่ยนข้างนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปลูกหมุนเอวนะครับหมุนเอวนะลูกนะ หมุนเอว10 ครั้งนะครับทำตามครูเฟยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเด็กๆเอามือจับเข่า นะครับย่อตัวลง แบบนี้นะครับแล้วขึ้นนะครับย่อตัวลงแบบนี้นะลูกแล้วขึ้น ครับทำทั้งหมด10 ครั้งนะลูกทำตามครูเฟยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับท่าต่อไปลูกนะครับเดี๋ยวจะให้หมุนเข่านะครับเด็กๆนะครับย่อตัวลงเอามือจับเข่านะครับมือจับเข่าสองข้างนะครับ หมุนเข่า10 ครั้งนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับท่าต่อไปลูกยืนตัวตรง นะครับเสร็จแล้วเอานะครับเอามือก้มไปแตะนะครับแตะปลายเท้าไว้ลูกแตะปลายเท้าครับแบบนี้ลูก หลังนะครับขาต้องตึงด้วยนะครับแบบนี้นะลูกนะ ครับ แบบนี้นะลูก ค้างไว้นะครับตั้งถึง10นะครับ เอานับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับต่อไปนะครับยกนะครับปลายเท้าขึ้นหนึ่งข้างนะลูกเสร็จแล้วก้มเอามือนะครับไปจับปลายเท้า เอามือ กดหน้าขาไว้ลูกนะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเปลี่ยนข้างนะครับ มือกดนะครับมือจับปลายเท้ามือกดหน้าเท้าไว้นะครับหน้าขาไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะครับ หันไปด้านข้างกันลูกนะ ก้าวเท้าออกเล็กน้อยครับเอามือจับเข่าไว้เท้าหลังนะครับเหยียดตึงนะครับโน้มตัวไปหน้า นะครับนับถึง10นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับเปลี่ยนฝั่งนะครับเปลี่ยนฝั่ง นะครับกดต่อไปนะครับเท้าตึงนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับเสร็จแล้วครับ มาดูทักษะแรกนะครับ แตะสลับลูกบอลนะลูกนะวิธีการทำลูกนะครับวางลูกบอลนะครับไว้บนเส้น ครับ ให้ลูกบอลนิ่งที่สุดนะครับเสร็จแล้วนะครับเด็กๆนะครับยกเท้าขึ้นมาหนึ่งข้างนะครับสัมผัสลูกบอลแบบนี้ เห็นไหมครับเสร็จแล้วเด็กๆเอาเท้าลง นะครับเสร็จแล้วเปลี่ยนข้าง แบบนี้นะครับ แบบนี้ นะครับแบบนี้นะครับ เรียกว่าแตะสลับบอลดูด้านข้างนะครับลูก เท้า เหยียบลง นี้นะครับ สลับไป ทำสลับมานะครับ แบบนี้นะครับ ครับทำไปเรื่อยนะครับพอเกิดความเคยชินนะครับ เด็กๆนะครับ สามารถเพิ่มความเร็วได้ลูกนะวิธีการทำยังไงทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อน นะครับ ครับเหมือนครูเฟยจะเริ่มเร็วขึ้นนะครับ ครับทำไปเรื่อยๆแล้วลูก ครับเห็นไหม แต่แบบนี้จะเร็วขึ้นเห็นไหมครับดูนะครับข้างๆครับดูนะครับ แตะแบบนี้ ครับเสร็จแล้วถ้าเด็กคนไหนนะครับมีความคล่องตัวความเคยชินแล้วทำเร็วแบบครูเฟยเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับอันนี้คือทักษะแรกนะครับ ต่อไปลูกทักษะที่2นะครับปาดลูกบอลนะครับเด็กๆดูนะครับ ใช้ฝ่าเท้า นะครับ สัมผัสลูกบอลนะครับเสร็จแล้วเด็กๆนะครับกลิ้ง ขานี้ขาขวาลูกนะกลิ้งไปทางซ้ายนะครับกลิ้งไปทางนี้นะ เสร็จแล้วอีกเท้าหนึ่งจับ นะครับเสร็จแล้วขาซ้ายนะครับกลิ้งไปทางด้านขวานะลูก แบบนี้ นะครับอันนี้เขาเรียกว่าปาดลูกบอลนะครับ จับนะครับช้าๆก่อน ครับกลิ้งไปแบบนี้ จับ นะครับกลิ้งไปแบบนี้ จับ ครับกลิ้ง จับนะครับก็เหมือนการแตะสลับลูกบอลนะครับ ไปเรื่อยแบบนี้นะครับ ไปจับ กลิ้งจับครับเด็กลองทำดูนะครับทำตามครูเฟยนะลูกนะถ้าเด็กคนไหนนะครับเริ่มนะครับเริ่มได้แล้วนะครับเริ่มคล่องแล้วนะครับเด็กๆสามารถเพิ่มความเร็วได้นะลูกนะ นี่ครับเพิ่มความเร็วแบบนี้นะครับ แตะครับแตะ นี้ครับ ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆหลังจากที่เด็กๆนะครับได้ดูคลิปนะครับการใช้เท้านะครับการสัมผัสลูกบอลต่างๆนะครับเด็กๆนะครับอย่าลืมไปฝึกทำที่บ้านนะครับไปฝึกกับคุณพ่อคุณแม่หรือนะครับช่วงตอนเย็นนะครับเด็กๆอาจจะเล่นกับเพื่อนๆนะครับเด็กๆเอาความรู้นี้นะครับสามารถไปสอนเพื่อนๆได้นะลูกนะครับสำหรับในนะครับคลิปนี้นะลูกนะคุณครูเฟยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนในคลิปหน้านะครับคุณครูเฟยจะมาสอนเกี่ยวกับทักษะอะไรนะครับเด็กๆกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้คุณครูเฟยไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย